กลับมาแล้วนะครับกับ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุนะครับ เรามาลุ้นกันต่อกับมวยพิกัด 64 กิโลกรัมเลยดีกว่าครับ มวยโหดทะเลเดือดดาวรุ่งขาลุยจากภูเก็ตนะครับ วันนี้มาเพื่อล่าชัยชนะจากเปอร์เซียจอมเก๋าจากอิหร่านครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าชาวภูเก็ตของเราในวันนี้จะสามารถคว้าชัยชนะจริงหรือไม่นะครับผม It is the fifth fight of tonight between Thailand and Iran. Let's all welcome Nasser Kuhi Kelly from Iran.
มาถึงมวยคู่ที่ 5 นี่ครับ คู่นี้พิกัดน้ำหนัก 64 กิโลกรัมครับ นี่คือนักมวยจากประเทศอิหร่าน นาเซอร์ คูฮิเคลี วัย 34 ปีนะครับ สูง 170 เซนติเมตรจากท็อปไฟท์มวยไทย นี่ล่าสุดแพ้ให้กับนักมวยไทยมาหมาดๆนะครับ เดี๋ยวไปตามผลงานของเขากันครับ พบคุณกายเลยครับ
และสำหรับตอนนี้ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับเพชรกรนสิงห์ป่าตองจากประเทศไทย
เป็นดาวขึ้นมาอีกหนึ่งดวงครับ นี่คือผลผลิตของช่อง8ครับ ในนามของเพชรกรนสิงห์ป่าตองครับลูกศิษย์ของท่านผอ.สนิทรอดเส้นนะครับ จากจังหวัดภูเก็ต 175 วัย 17 ปีเท่านั้น มี FC ติดตามเขาเยอะแยะมากมายครับสรวิทย์นวลแก้วครับ ขอบคุณกายครับ
และแล้วเวลาแห่งความระทึกใจก็มาถึงแล้วครับ Introducing first from the blue corner at 34 years of age with a record of 35 fights and 23 wins. นักชกคนนี้นะครับ เป็นนักชกฝีมือดี สไตล์บูดุดัน รูปร่างแข็งแกร่ง From Iran Nasser Kuhi Kele. ส่วนคู่ชกของเขาในมุมแดงนะครับผมอายุ 17 ปีเท่านั้นครับผมชกมาแล้ว 41 ครั้ง ชนะมา 32 ครั้งครับผมดาวรุ่งใจเกินร้อยนะครับ นักชกคนนี้ อาวุธอันตรายทุกลูกครับ พร้อมลุย พร้อมแลกมาทั้งหมัดเท้าเข่าศอก ฟาดคู่ต่อสู้ได้ทุกวินาที จากภูเก็ตประเทศไทย เพชรกรนสิงห์ป่าตอง และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีครับ ได้แก่คุณสิทธิชัย อินเอียด
ชกกันเต็มที่มีน้ำใจในกีฬาอย่าทำผิดกติกาโชคดีกำมุ
ทำหน้าที่อีกครั้งนะครับเปาตุ๊กครับสิทธิชัยอินเอียดครับ17กับ34ครับ175กับ170ลงตัวที่พิกัด64กิโลกรัม ตามดูครับดาวรุ่งของช่อง8ครับ เพชรกรุณสิงห์ป่าตอง ลูกหลานของชาวภูเก็ตครับ
แม่ลูบเคราก่อนออกจากมุมสักหนึ่งทีนะครับทางด้านของนาเซอร์ครับ จ้วงเลยครับโอ้โหไม่อยากใช้เวลาให้เปลืองครับนาเซอร์
<laughs> วิ่งเข้าไปเจอหมัดขวาบวกโดนขวาบวกครับ
เอา โอ้ โหยังไงครับโอ้โหโดนกดไปครับ โอ้โหนั่งเซ็งเลยครับนาเซอร์คุยเคลลี่ครับน่าจะโดนเบ้าตาแล้วครับ โอ้โหนั่งลูบเบ้าตาป้อยไปป้อยนี่ไม่มีทีท่าว่าจะลุกขึ้นมาเลยครับนาเซอร์
ดูท่าไม่เอาแล้วครับ ถ้าเป็นภาษาเหนือนับซาวก็บอลุกแล้วครับแบบนี้แม่เช็คบินไวเลยครับ
นี่ครับไอ้หนูจากโรงเรียนกระทูวิทยาครับเพชรกรนสิงห์ป่าตองครับ
ครับผลผลิตของท่านผอ.สนิทรอดเส้นนะครับ เช็คบินไวเลยครับ
แม่ก็ต่อยหมัดเดียวเสร็จแล้วก็เด้งดึงออกมาเลยครับทางด้านของนาเซอร์ครับแล้วจากนั้นครับก็โดนหมัดของเพชรกรนจ้วงเข้าไปครับ
แม่บังแดงวันนี้2วินเลยครับ เดี๋ยวดูภาพช้านะครับ ก็อย่างว่าครับเป็นการฉกฉวยโอกาสครับ แม่ พูดง่ายๆครับถ้าไม่ผิดกฎกติกาในพรุ่งนี้ขึ้นเวทีต่อได้เลยครับ ดูครับเปี้ยงเข้าไปครับหมัดเดียวครับถอยปูเลงปูเลงปูเลงครับเอามือค้ำเบ้าตาแล้วซ้ำอีกทีนึงครับ 2-3 หมัดเหลือที่หลังนี่แม่ ติดกาดติดนวมนะครับ เจอ2หมัดเต็มๆครับหมัดแรกครับ หมัด2ครับหมัด3หมัด4ครับ ก่อนหน้านั้นโดนขวาเข้าไปเต็มๆครับแล้วนี่ตามมาเติมอีก1ชุดครับ
โอ้เรียกว่าปิดให้ต่อยแต่โดยดีเลยครับ นาเซอร์คูฮิเคลลี่ครับ เพชรกรนก็ไม่ยอมปล่อยให้วินาทีทองผ่านไปเลยครับโอ้โหวิญญาณเพชรฆาตเต็มเปี่ยมครับเด็กคนนี้ พบคุณกายเลยครับ
สุดยอดจริง ๆ เลยนะครับ ไวมากนะฮะตะกี้ผมจริง ๆ ไม่ต้องลงจากสังเวียนก็ได้นะฮะ ยืนอยู่บนนี้เลยก็ได้ And your winner by way of knockout, the red corner. โอ้เพชรกรนสิงห์ป่าตองวันนี้มาดีมาก ๆ เลยนะครับ โอ้รุนแรงจริง